สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับ ก็ โอ้โห ก็ ลุ้นกันจุดโทษเลยนะนะครับผม แล้วก็ เอ่อ คือตอนแรกถ้าลูกตีเสมอของมูดิกยิงไม่เข้าไปนี่ก็แบบ น่าจะแพ้ไปแล้วนะนะครับผม แต่กลายเป็นว่า สวมบทฮีโร่นะครับ ทั้งมูดิกแล้วก็ทาง ยอเย่เปโตรวิชนะครับผม นะ เซฟจุดโทษได้แล้วก็มูดิกเป็นคนยิงปิดท้ายด้วยนะครับผมไอ ยิงจุดโทษนะครับผมนะ ก็ชนะไป สี่สอง นะครับ ก็เสมอในเกมนะครับ เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ยิงจุดโทษเลยนะครับ ก็ผมได้โพสต์เอาไว้ในเพจนะครับผมก็ ในช่วงประกาศ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วผมก็โพสต์ไปว่าแบบเออพอ เก้าสิบ นาทีจบปุ๊บแบบถ้ามันเสมอก็ยิงจุดโทษเลยนะครับผมไม่มีต่อเวลาพิเศษนะก็ตามนั้นนะครับผมแล้วก็ช่วงจุดโทษเนี่ยคือ ฝั่งที่ยิงก็คือหลังโกเนี่ยเป็นแฟนนิวคาสเซิลทั้งนั้นเลยนะครับผมไป ไปยิงกันตรงซ้ายมือนะครับเวลาดูถ่ายทอดสดนะครับก็คืออ่าโกฝั่งซ้ายนะครับผมไปยิงฝั่งนั้นนะครับผมแล้วก็มีแต่แฟนนิวคาสเซิลทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการยิงจุดโทษของนักเตะเชลซีแล้วก็ยิงกัน สี่คนเข้าหมดเลยเพราะว่า ทาง อ่า นิวคาสเซิลเขาพลาดไปนะครับผมคือคีแลนทิปเปียเนี่ยมัน น่าจะเป็นจังหวะที่ เขาพลาดแบบ ตั้งแต่ช่วงจบเกมแล้วอ่ะเออแบบตั้งแต่ พลาดแล้วก็โดนมูดิกโฉบไปยิงอ่ะเออนั่นแหละ นะครับผมก็ อ่า ยิงยิงพลาดไปแล้วก็คนสุดท้ายที่ ยิงคนที่สี่อ่ะแมตต์ลิชชี่มั้งนะครับผมเออของนิวคาสเซิลอ่ะนะครับผมแมตต์ลิชชี่นะครับผมยิง แล้วก็เปโตรวิชเซฟได้นะครับผมพุ่งไปทางซ้ายมือนะเขาว่ายิงไป ขวามือของลิชชี่นะครับแมตต์ลิชชี่แต่ เปโตรวิชพุ่งไปเซฟได้นะครับผมก็ จบไปเชลซีชนะไป สี่สอง นะครับก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับก็ เดี๋ยวการจับฉลากจะจับ คืนพรุ่งนี้นะคืนคู่ที่ คู่ของเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลถ้าจบปุ๊บก็จับฉลากเดี๋ยว เจอใครอะไรยังไงเดี๋ยวผมโพสในเพจไว้นะครับผมก็ อ่ะ ถือว่า เป็น เรื่อง ที่ดีละกันนะครับผมในรอบวันนะนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้มันก็มีแต่เรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมนะครับผมแล้วก็ ผมก็แค่อวยพรละกันแต่ คือโปเชติโน่เนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเขาจะปรับสักทีหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า เห็นได้ชัดครับว่า จัดทัพมาตอนแรกเนี่ยคือเล่นเซนเตอร์แบ็กสี่คนไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแบ็กซ้ายแบ็กขวาแบ็กขวาเป็นดีซาซี่แบ็กซ้ายเป็นรีไวโควิลไป คือถ้าเกมอย่างเงี้ยพอ รูปเกมเชลซีนะมันอยู่ค่อยู่หน้าเดียวเลยครับวันเนี้ย กดยับใส่ใส่ใส่แต่มันมาเสียประตูนะครับผมนาทีสิบหกนะครับผมก็ น่าจะเป็นจังหวะเตะมุมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่พอนิวคาสเซิลสกัดมาแล้ว รีไวโควิลนะครับผมก็เก็บบอลแล้วพยายามจ่ายให้ไกเซโดแต่ไกเซโดคือมันจ่ายยาวไปอ่ะไกเซโดขามันไม่ยาวครับมัน จะแตะบอลแตะบอลแต่ว่ามัน มันเลยตัวเข้าไปจนไปเข้าทางคาลัมวิลสัน ลากไปดวลกับทางเตียโกซิลวาแล้วก็เบอร์โนบาเดชิลนะครับ กลายเป็นว่าผ่านด่านเตียโกซิลวาได้แล้วก็เจอบาเดชิลซ้อนหน้านะครับผมแต่ เจ้ากรรมครับแบบ บอลมันไป พันแข้งพันขาแล้วก็มันไปโดนเขาจะ แตะด้วยซ้ายนะครับผมแตะแตะหนีใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าไปโดนขาขวาแล้วบอลมันไปเด้งเข้าทางคาร์ลวิลสันแล้วก็ยิงสวนตัวเพโทวิชเข้าไปนะครับผมนำหนึ่งศูนย์แบบงงๆนะครับผมขนาดนี้คอเซิลตอนไปดีใจนักเตะแต่ละคนก็แบบเออก็ดีใจแต่แบบก็ก็งงๆอ่ะแบบโอ้โหมันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมไม่คิดว่า ก็คือแบบบาเดชิลน่าจะจัดการได้แล้วแต่กลายเป็นว่า บอลมัน อ่าไอ้นี่ครับมันมันแบบมันพันแข้งพันขา อ่านั่นแหละจะล็อกซ้ายแต่กลายเป็นว่า ไปโดนขาขวาแล้วเด้งไปหาทางคาราวิลสันยิงเข้าไปนะครับผมยิงสวนตัวเข้าไป นะครับผมนำหนึ่งศูนย์แล้วหลังจากนั้นเชลซีก็ บทอยู่ฝ่ายเดียวมีนิคาสเซิลที่ อาจจะมีตอบโต้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่กลายเป็นว่าทั้งสองทีมก็ คือซะส่วนใหญ่จะเป็นเชลซีแต่ก็จบไม่ได้นะครับผมยิงกันไม่ได้ นะครับผมยิง ติดเซฟมีลูกมีอยู่ลูกหนึ่งที่ได้ลุ้นของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะที่ยิง ชนคานนะครับผมยิงปั่นๆชนคานนะครับผมแล้วก็ มีจังหวะยิงหลายๆทีแต่ว่า คือส่วนมากนะครับผมส่วนมากโดยเฉพาะครึ่งแรกนะส่วนมากมันจะเป็นลักษณะแบบว่า ต่อบอลกันซะเยอะครองบอลกันเยอะจ่ายไปจ่ายมาโยกซ้ายขวาไปทางซ้ายไปทางขวาแล้วแต่นะครับว่าจะขึ้นยังไง ฝากไกเซโดฝากกันคอนเนอร์กาลาเกอร์ออกบอลไปทางขวาดีซาซี่เติมขึ้นไปไม่สุดนะเพราะว่าไม่ใช่แบ็คธรรมชาตินะครับผมก็ ส่งคืนหลังให้เตียโกซิลวาตั้งกันใหม่ให้บาเดชิลบาเดชิลส่งให้ลาฮิมเซอร์เตอร์ลิงใช่ไหม เอ่อมันก็จ่ายวนไปอย่างเงี้ยนะครับผมจน พยายามเชลซีพยายามหาจังหวะแต่ก็ทำไม่ได้ในครึ่งแรกนะครับจบเกมไปในครึ่งแรกนะก็นิวคาสเซิลนำอยู่ หนึ่งศูนย์ พอเริ่มครึ่งหลังเนี่ยมันดูรู้สึกว่าแบบภาษากายมันดีขึ้นนะครับผมตรงที่ว่า คือกูจะเอากูมุ่งมั่นอ่ะเออกูทำเต็มที่ นะครับผมพยายามไล่บอลพยายามเอามาครอบครองนะครับผมทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีจังหวะ ที่อันตรายแต่กลายเป็นว่า มีเป็นบางจังหวะแค่นั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เก็บกินได้ในจังหวะสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เชลซีก็บุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวเล่านะครับผมเอา อ่า ในช่วงต้นไอช่วงท้ายๆครึ่งแรกอะนาทีสามสิบสองนะครับคือ เอนโซออกนะครับผมแล้วก็โบย่าลงมาไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมโพสในเพจแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ยังไม่มีรายงานอะไรเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมอาจจะ มีให้เห็นนะครับ ว่าเออแบบกรณีเอนโซเนี่ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ อืม อ่ามีภาพมีภาพที่โพสต์นะครับก็คือเดี๋ยวโพสต์ในเพจแล้วกันนะครับทางเคนดี้ปาเอสเข้ามาชมเกมนะในวันนี้นะครับผมในคือพวกนี้นะครับ เอนโซ คือ เหมือนรู้สึกอาการไม่สบายนะครับอ่านิซ่ากีซาระอันนี้พูดในคลิปเลยแล้วกันนะครับผมก็ นิซ่าเขาบอกว่าเอนโซเนี่ยรู้สึกมีอาการป่วยอ่ะเออแบบไม่ค่อยสบายแล้วกันอ่ะไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บ นะครับผม ส่วนโควิลก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรแค่ดูเขาล้านะครับอาการล้าเออดูเหนื่อยอะไรเงี้ยนะครับผม นะ ก็ก็แบบเอนโซรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับผมแล้วก็รีวายโควิลที่เปลี่ยนตัวไปก็ ไม่ได้เจ็บอะไรหรอกแต่ล้านะครับผมก็เปลี่ยนตัวออกไปเลยนะครับผมอาการรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะสำหรับเอนโซดูการเล่นอะไรมันแบบ ภาษากายมันดูไม่ค่อยดีนะผมก็เลยเปลี่ยนตัวในครึ่งแรกไปตั้งแต่แรกเลยเอาโบย่าลงมาในนาทีสามสิบสองนะแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเอารีวายโควิลออกเลยนะครับผมเริ่มมานะครับแล้วก็เอามาโลกุสโตลงมาไปยืนแบ็กซ้ายนะครับ รู้สึกว่าทำได้ดีด้วยนะทำให้ทีมได้ฟรีคิกในช่วงต้นครึ่งแรกเลยไอ้ต้นครึ่งหลังเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับผม มีจังหวะยิงของสเตอร์ลิงแต่ก็ติดเซฟนะครับผมแล้วก็กาลาเกอร์ยิงก็หลุดกรอบอะไรประมาณนี้ยิงเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนตัวครับเอาเอ็นคุนคูลงมาแทนแจ็คสันนะครับผมแล้วก็ เอียนมาเซนลงมาแทนสเตอร์ลิงแล้วก็มูดิกลงมาแทนดีซาซี่คือเปลี่ยน กองหลังออกแล้วก็เอาเอียนมาเซนลงมาคือเหมือนกับโยกให้มันให้เข้าให้มันถูกตำแหน่งก็คือเอียนมาเซนไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับผมกุสโตอยู่แบ็กขวานะครับผมแล้วก็คู่เซนเตอร์ก็เป็น เดียโกซิวากับบาเดชิลนะครับผมก็เปลี่ยนตัวประมาณนี้แหละครับนะนาทีเจ็ดสิบแปดหลังจากนั้นก็ พยายามบุกใส่อยู่เรื่อยๆนะครับบดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจนมาได้จริงๆครับเป็นจังหวะที่ จังหวะในเกมแบบเนี้ยคือเราจะไม่ได้เห็นกับดีซาซี่ก็คือการ cross จากด้านข้าง เติมขึ้นไปแล้ว cross แต่ถ้าเป็นแบ็คธรรมชาติจะมีลูกแบบนี้นะครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของมาโลกุสโตนะครับเปิดยัดเข้าไปนะครับเปิดบอลโค้งเข้าไป นะครับทิปเปียเนี่ย โหม่งเคลียร์ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ มูดิกด้วยความเร็วจมูกไวด้วยนะครับผมด้วยความเร็วคือมองบอลตลอดเนี่ยแล้วก็มีสมาธิอยู่ตลอดแล้วก็วิ่งไปหาบอลนะครับผมแล้วก็แปด้วยขวาเข้าเสียบหน้าต่างเข้าไปเลยนะครับเข้าเสาไกลเข้าไปตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทดเวลาแค่สี่นาทีเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จบเกมไปนะครับก็ เชลซีกับนิวคาสเซิลเสมอกันในเกมเก้าสิบนาทีหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ไปดวลจุดโทษนะครับผมแล้วก็ เชลซีก็ยิง ยิงกันไม่พลาดเลยนะครับสี่คนส่วน นิวคาสเซิลอย่างที่บอกนะครับก็คือ คีแรนทิปเปียยิงพลาดนะครับผมแล้วก็แมตต์ริชชี่ที่ยิงพลาดส่วนเชลซีสี่คนนะที่ยิงก็คือ โคพาเมอร์เปิดก่อนเลยครับยิงไปทาง ขวามือตัวเองเสียบเข้าไปนะครับผมเสียบเสาเข้าไป แล้วก็กาลาเกอร์ได้ยิงเสยไปทางซ้ายมือตัวเองนะครับผมเอ็นคุนคูก็เช่นกันยิงอย่างนั้นเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับผมแล้วก็มูดิกปิดท้ายยิงเลียดไปทางซ้ายมือตัวเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลอดเก้าสิบนาทีคือ มันเหมือนดูหนังม้วนเดียวเกือบจะจบอะคือแบบอาจจะมีจังบางจังหวะเล็กๆน้อยๆที่นิวคาสเซิลมีโอกาสตอบโต้ขึ้นมาแต่สุดท้ายและภาพโดยรวมทั้งหมดตลอดเก้าสิบนาทีเชลซีบทใส่อยู่ฝ่ายเดียวนะครองบอลแทบจะ พับสนามบุกเลยนะครับผมเพราะว่าโดนนำไปตั้งแต่นาทีสิบหกก็เลย แบบคล้ายๆตั้งใจมาบุกเลยนะครับสำหรับเชลซีนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปเกมโดยรวมทั้งหมดถ้าใครไม่ตื่นดูนะครับก็พอไปดูไฮไลท์ยังไงก็จะอยากก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะก็คือบุกอยู่ฝ่ายเดียวสำหรับเชลซีนะครับผมอาจจะมีแกว่งแกว่งเป๋ๆบ้างในช่วงตอนที่เชลซีโดนนำนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย บุกนิวคาสเซิลอย่างแบบฝ่ายเดียวนะครับนิวคาสเซิลก็รอตัดบอลแล้วก็สวนกลับแต่ก็แต่ละจังหวะเนี่ยก็สุดท้ายแล้วเชลซีจัดการได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับในช่วง อ่าสำหรับใน ช่วงทั้งเก้าสิบนาทีแล้วก็ช่วง ยิงจุดโทษนะครับผม ไปดูรายชื่อครับที่ฮูอ่าไม่ใช่ฮูสกอร์เนี่ยที่โปเชติโน่จัดมานะครับผมก็ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผู้รักษาประตูเป็นเปโตรวิชนะครับแนวรับอย่างที่บอกครับเซนเตอร์แบ็กล้วนๆนะครับโควิลบาเดเชลซิวาดีซาซี่ตรงกลางกาลาเกอร์กับไกเซโดวันนี้สองคนนี้ยืนกัน ประมาณนี้ทั้งคู่นะครับผมยืน คอยเชื่อมเกมคอยส่งบอลคอยอะไรต่ออะไรนะครับผมคือกาลาเกอร์เนี่ยเกมนี้ยอมรับครับว่า ทุกอย่างเป็นใจให้กับเขาไม่ใช่ว่าเขาจะฟอร์มกระฉูดหรือเดี่ยวโดดเด่นขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่าง เข้าทางเขานะครับผมสำหรับกาลาเกอร์นะก็เหมือนฮูสกอร์ให้ man of the match ไปเลยนะครับแล้วก็แนวรุกนะครับสเตอร์ลิงเอนโซแล้วก็โคพาเมอร์หน้าเป้าเป็นนิโคลาแจ็กสันนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ เอ่อสถิติเนี่ยเดี๋ยว ผมดูนิดนึงละกันนะครับผม อ่า สถิติเนี่ยครองบอล เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ มันมีอยู่ข้างล่างที่เขียนอยู่นะผมก็ยิงไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งเลยนะครับผมเชลซี นะ ก็เข้ากรอบแค่สี่นะครับผมติดบล็อกไปหก นะครับผมแล้วก็ ไม่ตรงกรอบ ห้านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สถิตินิดๆหน่อยๆนะผมเพราะว่าก็ ในบอลคาราบาวเนี่ยมันไม่มีแบบโชว์ให้เหมือนพรีเมียร์ลีกนะครับผมมันก็ต้องไปเก็บสถิติดูใน WhoScored อย่างเงี้ยนะครับดูเอานะครับผมว่าสถิติทั้งหมดเป็นยังไงแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับผมใน เรื่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวดูว่าจะเจอใครนะเพราะว่าสามทีมเข้ารอบไปแล้วก็มีมิดเดิลสโบรนะครับผมแล้วก็ฟูลแลมนะที่ยิงจุดโทษชนะเอเวอร์ตันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เชลซีของเราแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็อยู่ที่ว่าเป็นใครนะผมระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ติดตามกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจบเกมคืนวันพรุ่งนี้นะคู่ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์แล้วกันว่าเชลซีเจอกับใครในรอบรองชนะเลิศเป็นเกมเย่าเยือนนะครับ รอบรองชนะเลิศเนี่ยเย่าเยือนส่วนรอบชิงจะเล่นที่เวมบลีย์นะครับผมก็ประมาณนี้ก็คือถือว่า โอเคนะครับผมถือว่า เป็น ช่วงโมเมนตัมที่ดีแล้วกันก่อนจะ บุกไปเยือนวูฟนะครับอันนั้นงานหนักนะครับผมงานหนักเหมือนกันเพราะว่าบุกไปเยือนนะครับผมก็ไม่ใช่ ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วรู้สึกจะเตะวันอาทิตย์ด้วยมั้งเชลซี เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ อืมใช่เตะ เตะ วันอาทิตย์นะครับผมเวลาสองทุ่มเลยนะครับสองทุ่มตรง นะครับผมคู่เดียวของวันอาทิตย์เลยนะครับผมสำหรับเชลซีนะก็ ติดตามแล้วกันว่าจะ สามารถบุกไปเอาชนะวูฟได้หรือเปล่านะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับในช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมคาราบาวคัพรอบแปดทีมสุดท้ายที่เชลซี เสมอกับนิวคาสเซิลใน เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ยิงจุดโทษชนะไป สี่ ประตูต่อสองก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ